และก็เป็นข่าวที่คุณหยกสงสัยก็ถามมาตอนต้นรายการเนี่ย กรณีพรรคภูมิใจไทยไปเปลี่ยนโลโก้พรรค ให้เป็นสีน้ำเงินล้วน ใช่ไหม ทีนี้เดิมเนี่ยนี่เขาเปลี่ยนแล้วไงเนี่ยเปลี่ยนแล้วแต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าพิธีการของเขาหน่อย
ครับ
เนี่ยภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ก็มีคณะกรรมการของพรรคมีผู้บริหารสสเนี่ยไปเต็มพรรคหมดเลย
อืม
นี่นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับส่วนแขกนะส่วนแขกผู้มีเกียรตินะครับเห็นไหมฮะคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไปแสดงความยินดี นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณสรวงศ์เทียนทอง ก็ไปแสดงความยินดีในโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยเปลี่ยนโลโก้ใหม่ ก็นิมนต์พระสงฆ์เนี่ยนะครับไปร่วมพิธีนี่นะครับนี่ตอนก่อนที่จะมีการเปิดป้ายเนี่ย คณะผู้บริหารเนี่ยก็ต้องมีการพูดหน่อย นะเลขาธิการพรรคหัวหน้าพรรครัฐมนตรีของพรรคนี่นะครับก็ยืนกันเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้ นี่นะครับทีนี้มีพิธีไหมปรบมือก่อนนะครับมีพิธีบนตึกนะที่ ทำพิธีหน้าตึกเลยนะ เนี่ยเอาเสียบป้ายก่อนเสียบป้ายก่อนดูนะครับไม่มีสีแดงเลยนะ
ครับ
เดิมจะเป็นหัวใจมีสีแดงด้านซ้ายนี่ผ้าเห็นไหมแม่ผ้าเมื่อกี้เนี่ยเขาเอาผ้าลงไง นะครับเนี่ยทำพิธีเห็นไหมภูมิใจไทยนะครับพรรคสีน้ำเงิน
อืม
นี่นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วมีคนบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคสีน้ำเงิน ขนาดลูกโป่งยังสีน้ำเงินเลยเอาให้เห็นทันทีเลยเนี่ยเป็นไงไม่มีสีแดงนะครับมีแต่สีน้ำเงินล้วนๆ
เออ
ทีนี้นะครับหัวหน้าพรรคก็ได้มาเฉลยมาเปิดเผยเอานะจิ้มปั๊บจุโป่งสีน้ำเงินแตกปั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 ก
อ๋อ
นี่ข้างล่างข้างหลังก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นชื่อ
ครับ
นะในแผ่นตั้งงานเลย
คือของเดิมเนี่ยตรงที่เป็นแผนที่ประเทศไทยก็จะเป็นสีแดงด้วย
นะ สีแดงแดงสีแดงแดง
แล้วก็
แดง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 
ฝั่งซ้าย
เนี่ย
ฝั่งซ้ายของหัวใจก็เป็นสีแดงนี่อันนี้
นี่ใช่ไหม
แบบเดิมแบบเดิม
แบบเดิมแหละแต่เอาสีแดงออกไป
เออ ครับ
หัวหน้าพรรคเนี่ยมาบอกอย่างนี้บอกว่า พรรคเนี่ยเขาประชุมกันแล้วก็มีมติให้เปลี่ยนโลโก้พรรคให้เป็นสีน้ำเงินล้วน นะฮะซึ่งก็บอกว่าเนี่ยจากเดิมมีสีแดงครึ่งหนึ่งก็เป็นหัวใจในแผนที่ประเทศไทย คือเขาก็บอกว่าเนี่ยพรรคยังคงยึดมั่นนะความจงรักภักดีต่อสถาบันสำคัญของชาตินี่นะครับ พูดเพียงสั้นๆแบบนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้หลายคนนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคสีน้ำเงิน จนกระทั่งมีสวในสภาเนี่ยเป็นสวพรรคสีน้ำเงิน
อืม
มันพรรคไหนว่าสีน้ำเงินเนี่ยเอาก็เห็นให้ชัดไปเลยนี่แหละ ให้เป็นสีน้ำเงินไปเลยให้รู้กันไปเลย
ค่ะ
พอพูดถึงสีแดงนึกถึงพรรคอะไร
พรรค เพื่อ
โอ้อยู่ดีๆก็ลืม
ไม่ลืมกำลังจะพูด โลโก้เขา พรรคภูมิใจไทยหัวใจคือประชาชน ใช่ไหมพรรคเพื่อไทยสิพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน
อ๋อ
เฮ้ยงง
งงไปหมดแล้วเนี่ย